เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Another 1zxc นะครับ quest week ที่ 7 ก็เข้ามาแล้วไปดูกันว่ามี quest อะไรกันบ้าง และรายละเอียด quest จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลย ใน quest ที่ 1 ไปยังสถานที่จอดเครื่องบินทั้งหมด 7 ครั้ง สถานที่จะอยู่ตรงไหนนั้นสามารถดูตามแผนที่นี้ได้เลย ใน quest ที่ 2 ใช้งานประตูวาร์ปหรือขวดวาร์ปในการลงเล่นที่แตกต่างกันจำนวน 3 ครั้ง วิธีการทำจะทำยังไงนั้นสามารถติดตามดูในคลิปได้เลย และใน quest ที่ 3 กำจัดศัตรูด้วยอาวุธปืนพกจำนวน 3 คน ปืนที่สามารถใช้ได้ก็ตามภาพนี้เลย ใน quest ที่ 4 นะครับ เป็น quest เกี่ยวกับการเก็บ stage โดยให้ไปยังเมืองต่างๆ stage ที่ 1 ให้ลงไปยังเมือง Salty Spring stage ที่ 2 ให้ลงไปยัง Happy Hamlet stage ที่ 3 ให้ลงไปที่ยัง Wailing Woods stage ที่ 4 ให้ลงไปยังเมือง Junk Junction และ stage ที่ 5 ให้ลงไปที่เมือง Paradise Palm นะครับ ใน quest ที่ 5 ให้ค้นหากล่องสมบัติในเมือง Loot Lake หรือเมือง Frosty Fight จำนวน 7 กล่องนะครับ ใน quest ที่ 6 นะครับ ให้ทำลายเครื่องบินที่กำลังบินอยู่จำนวน 1 ครั้งนะครับ วิธีการทำง่ายๆก็ทำการเอาไม้ตีเครื่องบินให้เลือดเหลือน้อยลงนะครับ ให้เหลือประมาณ 20 นะครับ จากนั้นให้ทำการขับเครื่องบินบินขึ้นไปพอประมาณนะครับ จากนั้นให้เครื่องบินบินต่อไปอีกนิดนึง และเราทำการกด E เพื่อลงจากเครื่องบินนะครับ จากนั้นให้ทำการใช้อาวุธปืนที่เรามีอยู่ยิงเครื่องบินทำลาย แค่นี้ก็เป็นอันสิ้นแล้วครับ และใน quest ที่ 7 quest สุดท้ายนี้นะครับ เป็น quest เกี่ยวกับการเก็บ stage stage ที่ 1 ให้ทำการสร้างความเสียหายกับศัตรู 200 damage ในการลงเล่น 1 ครั้งนะครับ และใน stage ที่ 2 นะครับ ให้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูจำนวน 300 damage ในการลงเล่น 1 ครั้ง และ stage ที่ 3 stage สุดท้ายนะครับ ให้ทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูจำนวน 400 damage ในการลงเล่น 1 ครั้งนะครับ เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ quest week ที่ 7 ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน week หน้า ขอบคุณครับ